KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย เนี่ยยังไม่ดีลกูเกินเกินไว้ก่อนบอกว่าเดี๋ยวจะเช่ารถ เขาบอกว่าวันละแสน
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าเวลาหมดแล้วเขาตีกันยังเนี่ย
ยังเขาก็รอเราเหมือนกันแหละ
แล้วเราไม่มีถ้าสมมติไม่มีใครตีใครก็ยืนอย่างนี้
แอะอย่างนี้แหละ ไม่รุ่นอ่ะไม่รุ่นยืนมือ เออไม้คนหนึ่งนะ
ไม้สอง
สองอ่ะพี่
ไม้สองมีดมีดมีดสอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาเขาใส่แล้ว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  เฮ้ยใช่ปะวะ เฮ้ยใช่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  เรามีกี่คนอ่ะสี่คนเหรอ
ห้าไอ้เหี้ยไปดิ
อ่ะ ห้าเหรอเรามีสี่
เรามีสี่ไปดิจูไป
มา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  นี่มา
กลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกันหน่อย
รอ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 
ต้องสั่งนะพี่
รอก่อนรอก่อนไม้ไม้เขาคำไม้เขาไม้เขาสกินเราอยู่ ไปไปข้างหลังปะเอาข้างหลังปะ
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย พี่ก็มา
เจอไม้เขาเยอะอะ
มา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 
ดู
สวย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 มามามาเล่นตามเดเล่นตามเด
ดูพี่เดดูพี่เด
โอ้ยเหี้ย
สวย
อย่างฟรีรอเพื่ออะไรวะเนี่ยกูเนี่ย
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่น้องพี่ตามอยู่ใจเย็นใจเย็นพี่ตามอยู่ พยุงกูเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ที่เอ้ยมังกรแดงไม่หมด
มาเลยมาเลยช่องนี้เลย
ทีมไหนทีมไหน
ขึ้นมาขอบูทขอบูท
คนละแก๊ง
เอาไอ้หนนฟื้นเว้ย ปลุกปีศาจขึ้นมา
พี่ทานพี่ทานมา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 
ถอยถอยถอย
หลังพี่หลังเฮ้ย
ไม้ตายหนึ่ง
อ่ะเล่นไปกูเอาเองกูเอาเองเล่นไป
มีดแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
ยื้อไว้นะยื้อไว้นะ พี่เจกลับมาก่อนได้ปะ
ให้เดเล่นไปให้เดเล่นไป
พี่พี่ยิงต่อเลยผมดีให้เลย
ตาย
เหลือคนนี้ท้าท้า พี่พี่ทีมให้ทัด
ผมไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เพื่อนทัด
รอฝั่งนี้เลยพี่นมรอเลย ถีบถีบให้ล่วงลงมาเลย
ทีมให้
เราเล่นเราเกิดเราเล่นเราเกิด
เขาไม่ล่วงเขาไม่ล่วง
รอรอรอพี่นมพี่นมมา
โอ้ยโดนทะลุเฮ้ยช่วยหน่อย
พี่คิงมาเอาพี่คิงมาเอาพี่คิงมาเอาพี่คิง
เอาเองเอาเองเอาเองไปเล่นไปเล่นไปเล่น
มึงเอาไปลุมเบิร์ดการมีดอ่ะ
เฮ้ยกันพี่เดหน่อย รอที่รอที่บางเดียว มามาพี่ตันมา
ไอ้หนอนไก่ ไอ้หนอนไก่จูอะหาไม่เจอ ไอ้เหี้ย
เอ้ย ตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้ปล่อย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 รอรอรอ
รอรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยันเลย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 
เอาเอาดิเอาขึ้นเอา เอา
อีโมกันเอง
ไปตายไหนวะ ไปตายไกลชิบหาย จูอะไรหรอกก้าวหน้า ไปไหนวะ
เฮ้ยระวังน้อง
ชิบหายแล้ว เหี้ย
ถอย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 ให้เดนเล่นให้เดนเล่น เหลือคนเดียวแล้วเหรอ
ไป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 
ทีมให้ทีมให้มาทีมให้ ตัวเกิดเดี๋ยวพี่เอาตัวเกิดให้ ไปเล่นเลยมีไปเล่นเดี๋ยวพี่เอาตัวเกิดเอง ทีมให้
มามามาพี่นมมาสวยสวยสวย นมตายปะชุบเองชุบเอง
พี่กูตาย
ตาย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 เฮ้ยเด
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอเคโอเคชุบชุบชุบเขาทีละคนชุบเขา เดี๋ยวพี่ชุบ KyoSuay ให้เดี๋ยวพี่ชุบ KyoSuay ให้ ไอเดเข้าไปงั้นเลย
ปีไม่พอลำเพื่อนอีกกู
ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ไม่มีไม้ด้วยเล่นยากชิบหายเลย
ไม่ไม่มีมาแล้วไปเล่นบนเขาเพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อมันก็เอามาชุบที่เขา
แบบเอ้า <laughs> เดี๋ยวนะพี่
จำนวนคนน่ะกูกูฆ่าไม้มันแล้วก็กูก็ตายกูก็ตาย
มันขี้
ใช่พี่ชายได้อะไร
ได้ได้กรอบกับตั๋วเงินแดง
ได้แค่กรอบกับตั๋วเงินแดงอยู่เลย
แต่แต่
ได้สว่านเนี่ยได้สว่าน
ยังไม่ได้สว่านเลยครับ
ไม่ปรับชัวร์
ยังไม่กลับไม่ไม่แต่แต่เมื่อเช้าผมได้ของดีอยู่นะ
ได้ชิ้นส่วนอยู่นะ
เมื่อเช้าผมไปงานการส่ง
อีกจีได้ไหมไม่รู้เลยอะ จีจบหรือยังไม่รู้
เอาอีกอ่ะ เพื่อน สวยพี่เราสวยเอ้ยเอ้ยพี่โลนตาย เขาชุบคนนึงเห็นปะตรงสังกะสีอ่ะ เขาชุบขึ้นนะสังกะสีอ่ะ บู๊ผมเนี่ย โดดไปโดดไปโดดไป ตายตายตายคนนี้ตาย เกิดปะเกิดเกิดนะเกิดนะ เฮ้ยระวัง เกิดพี่
เจ็บ
ระวังเขาดักระวังเขาดัก สวย อ่ะไม่ตาย
อีโมใครเนี่ยอ้าว
เอ้าดีนวงนวงนวง ไม่มีแก๊งสีดำดำมีแก๊งสีดำอีกปะตอนแรกอะข้างขวาไกลๆอะ ระวังนะอ๋อนี่ไงข้างหน้าไง
อะไรอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกฝั่งอะเดี๋ยวรออีกฝั่งอะ
รอดิทิปให้
เจ็บคน
เออ
ได้เล่นกับผม
เอ้ยช่วยพี่อรนหน่อยช่วยไปเบิร์ดช่วยพี่อรนคนนึง
มีปะ
ไม่ไม่ไม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวรอฝั่งนี้ให้
ผมชูไม้ผมชูไม้ผมชูไม้เล่นไปเล่นไป
ปิดปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบฝั่งนี้หน่อยคนนึง
ติดให้ติดให้หนึ่ง
รอบอลรอ
เกิดนะ พี่รนพี่รนรอพี่
รอฝั่ง
คนนึงเหรอคนนึง
แล้วมาละ
ตายตาย
ต้องชุบ
ต้องต้องชุบก่อนหรืองัดก่อน
ต้องชุบเขาไหมนะพี่
อ๋อแล้ว
ขอบคุณครับกระเป๋าห้าสองสี่ครับ
โอเคครับ
ครับผม
ห้าสองสี่นะครับพี่
ครับผม
ครับ
ขอบขอบคุณครับ
เรียวเรียวมาดำดิ
มันทำไงอ่ะทำ
กดไงอ่ะ
เหมือนเหมือนในนี่เหมือนพี่บอส
ลองมั่งได้ไหม
ไอ้เหี้ยไม่เคยทำดิ
ได้
มันมันพลาดได้อยู่
งัดแล้วงัดแล้วงัดแล้ว
อ๋อโอเค
พี่ชายมันมันได้อะไรมั่งอ่ะ
ไม่รู้เลยครับเนี่ยผมเมื่อกี้ผมกดผิดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ผมรอรอรอดูด้วย
ได้เกาะได้เกาะกับเงินแดง
เกาะกับ bandage อะไรนะเกาะกับ bandage มันได้ bandage ด้วยเหรอ
เกาะเงินแดงแล้วก็ตั๋ว
อ๋อเงินแดง
เกาะเท่าไหร่ครับพี่ชายรอบนี้
เกาะสิบสาม
โอ้โห
คุ้มซะ
คุ้ม
คุ้มซะไม่มีกับการนัวครั้งนี้
กูกดไปเกินที่มันได้อะสิครึ่งหนึ่ง
แจกกันเลยแจกเลยแจกเนี่ย
เลขเลขเลข
ห้าสอง
แดงห้าร้อยกูจะเล่นเลย
สี่ ห้าสองสี่
พี่ชายรอบรอบนี้ได้อะไรครับ
ได้เงินแดงแล้วก็ตั๋วครับ แล้วก็เกาะไม่คุ้มครับผมได้เงินแดงห้าร้อยกับตั๋วตั๋วเงินแดงยี่สิบหกใบ
อ๋อ ตัวตัวอะไรครับพี่ชายตัวหมื่นเหรอ
ใช่ไอตั๋วพันครับได้ตั๋วพัน
โอ้โห
ผมได้ตัวแสนสามใบเงินแดงพันหนึ่งอ่ะ
ใช่เมื่อวานอะ
ไอธนาคารที่นี่แหละอันนี้แหละ
เออ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับผม
เลขอะไร
ห้าสองสี่
เอากี่ตัว
เออนิดนิดหน่อยหน่อย พอละ
เอาแล้วเอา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 อันนี้ดิเงินแดงเนี่ย
อ๋ออันนี้คือซวยใช่ไหมอันนี้คือซวยไม่ได้ที่งานธนาคารใหญ่ถูกเปล่าวะ อ่ะอันนี้คือซวยใช่ไหมอันนี้คือไม่ได้ที่งานธนาคารใหญ่ถูกไหม
อืม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
คือกากอะของกากกากขี้เหี้ยเนี่ย
จบยังวะ ของเพื่อนจบยัง